แต่ข้างหลังคือลมพัด
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนพี่น้องบ่ที่อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมอยู่กับช่องของบ่าวสุข บ้านนา Channel อีกแล้วพี่น้องหลังจากห่างหายกันไปโดนเติบพี่น้อง มื้อนี้ก็ เราจะพาพี่น้องไป อ่าห้านเจนิดหน่อยพี่น้องไปซิมน้ำปั่นนะพี่น้องเนาะดนแล้วเราบ่ได้กินน้ำปั่นห้านเพิ่นพี่น้องเราจะไป อ่าซิมน้ำปั่นไปเบิ่งเพิ่นจะมีหยังขายเนี่ยอยู่ห้านพี่น้องจะมีหยังเพิ่มเติมบ่พี่น้องเนาะคือได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีหยังพิซซ่าบ่พี่น้องมาจากฝั่งไทยพุ่นนะพี่น้องเอ้ย จะไปซิมเบิ่งพี่น้องมื้อนี้จะมีพิซซ่าหรือบ่ มาติดตามกันพี่น้อง มื้อนี้เราจะพ่อไปพี่น้องไปเบิ่งกันมื้อนี้ก็ ดีเติบแล้วพี่น้องฝนก็บ่ได้ตกหลังจากฝนตก สองสาม มื้อกินพี่น้องโอ้ยไปใส่กันยากพี่น้องลำบากลำบนอ่าคือว่าได้ ทางฝั่งไทยพี่น้องคือว่ามี น้ำท่วมพี่น้องทั้งเชียงหลอกเชียงรายเนาะพี่น้องเนาะก็ ฝั่งลาวก็ท่วมกันพี่น้องทั้ง ทั้งไสท่วมของลาวเฮาก็เป็น กำลังกำลังใจแห่งชูหูสุคนพี่น้องสู้ซนฝ่าผ่านไปให้ได้พี่น้องเนาะก็คือ น้ำท่วมนะพี่น้องเนาะ เราอะไรอย่าหาพี่น้องเอาไปติดตามกันอยู่ห้างจีนนิดหน่อยพี่น้องไปเบิ่งกันมียังไงพี่น้องไปแจ้งกันเลยพี่น้อง
ขายน้ำหอมเลยได้นี่ ขายน้ำหอม โฆษณาน้ำหอมเลย
สวัสดีน้องนาง
อะไรบอกสบายดี
ผมว่าพบพบกันอีกแล้ว
สบายดีทุกคน
บ่เห็นหน้าเห็นตากันดน
ป้าบ่เห็นหน้าเห็นตากันหลายเดือนเนาะ
แม่น
ซ่องยังเกาะจะลืมลืมซ่อง
<laughs> บ่สุขบ่นา
บ่สุขบ้านนาด้วยทุกคนถ้าก็มาเจอกันมื้อนี้ป้าตาย
อ่ามาเจอกันอยู่ห้านน้ำปั่นเนาะพี่น้องเพิ่นจะพา
เจอกันอยู่ร้านน้ำปั่นทุกคน
โอ้บ่ชื่อหยัง
สิมา
ชื่อหยังโอ้นนใจหยังเพิ่น
เอ่อมาอุดหนุนน้ำปั่นเจ๊น้อยหน่ามื้อนี้
อ๋อเจนิดหน่อยดิ
เจ๊จิ้งหน่อยเจ๊น้อยหน่า
<laughs> จะลืมชื่อแหละ
ลืมสื่อเจะคองห้านแล้ว
โอ้ น้อยหน่าบ่
มันสื่อคือกันโพด
เปลี่ยนให้แต่ด้นแล้วนะ
เออเด้อเจเจหาเจกัน
ป้าไม่ได้เห็นกันดุนเนาะ
อืม มามาเบิ่งหน้าเบิ่งหน้ายังมื้อนี้
มามามาเรียกน้ำปั่นก่อน
อากาศมื้อนี้ สบายดีเจนิดหน่อยบ่ได้เห็นหน้าเห็นโอ
สบายดี
้
ต้องบาซุกบ้านนาได้เหมือนเลย
ย อ่า
มื้อนี้มาออก
อยู่กับเจน้อยหน่า
สิเลี้ยงน้ำปั่นอ้ายได้มื้อนี้จะให้สิเลี้ยง้แพ้
โอ เนาะจะรออยู่เด้อฮะ
เพิ่นจังเอิ้นแนวนั้นได้เพิ่นจังเอิ้นแนวนั้น
เออเนาะเอา
กับห่างหายไปโดนทุกคนจากซ่องบ่าวสุขบ้านนาเนาะตั้งแต่สองสามเดือน
อืม ส่วนนี้ก็ แม่นเลยส่วนนี้ก็ฤดูฝนบ่ค่อยถ่ายถ่าย
กับ เนาะฤดูฝนแน่เฮากับ
อืม
บวกกับเวียกแน่ก็เลยบ่ได้สู่ถ่ายเนาะ
อืมแม่นแม่น
ฝนแน่มันไปมายากทุกคน
ฝนหลายได้ช่วงนี้ได้
บ่
ฝนหลายฝนตกแฮง
คู่มือเลยฝน
แล้วสกายน้ำหอมกันเด้
ใส่ไข่น้ำหอม
<laughs> ได้ใส่ว่าน้ำหอมทุกคน
ใส่
ฝากอุดหนุนในเด้อน้ำหอมขายน้ำหอมตัวนี้ค่ะ
น้ำหอม
หอมแห้งหอมหอม
น้ำหอม
หัวแซ่บ
หอม
เบิ้งใส่ให้อันเจ้าของห้างทาก่อนมา หอมมากเลยมานี่ ให้เจ้าของห้างเพิ่นลองทาน้ำหอมลองกินน้ำหอมอ่ะลองดูน้ำหอม มาโฆษณาน้ำหอมเด้อเลยนี่
อืมหอมหอมเด้
หอม
คุ้มอยู่ไรเนาะคุ้มคุ้มค่า
เจ้าของซองกับไส้บะหอมหอมหนึ่งกินแล้วไส้เอาบะหอมหอมหนึ่งเรียกคุณนุ่นสวยเด้อทุกคนเด้อขายน้ำหอม
อ๋อ เนาะ ยี่ห้อยังฮะ ยี่ห้อยัง
กินยัง
ยี่ห้อสั่งมา
กินยัง
<laughs>
มาได้มาสั่งนะ
อันนี้ฮะ กินยังอันนี้น่ะ
อันนี้ฮะกินกินน้ำตาลมันเป็นกลิ่นแป้งนี้ กินของเราให้หอม
อืม
มาไฟเอา
มันกินยังจังไงยังเบิ่ง
ใส่เอามาดมอยู่
เออเอามาเอามา
ใส่
มารีวิวให้น้องได้ไหม
เออเนาะ
เดี๋ยวน้องทุกคนจะคลองส่องเพิ่นกระใส่ได้น้ำหอมค่ะ
ใส่ ใส่
เพิ่นสั่งน้ำหาตั้งแต่ สามเดือนที่แล้วทุกคน
<laughs>
ยังไม่ลายหนึ่ง
เอามาใส่ดูนี่
แสดงว่าบนท่ามือเราหยอดนี่ค่ะว่าคุ้มแห้งเลยเนาะกินนี่คือหอมแห้งทุกคน
แม่ ผู้ชายบ่ได้สู้ใส่เด้
ใส่ยาวขึ้นมาเด้อ
เลย เออหอมได้กิน
ผู้หญิงก็บ่กันใส่น้ำกันได้เลย
<laughs>
ได้ได้ผู้ชายกับใครได้เขาว่าผู้ชายใครกินนี่โอเคได้นี่เขาว่าแกจะต้องเบิกกิน
เออ
หอม หนังทางแรงลมผัดมานี่ก็คือแบบ
อืมหอม
หอมมากเลย
เออ
ห้องห้องบ่ได้อาบน้ำบ่
แต่เลยมากินนี่กินตัวอันของตัว
เออโอ้ตายตายตายไปแล้ว
อืม
ขายขวดเท่าไรนะ
อ้อยเก้าสิบเก้าพันกีบค่ะ ราคาหนาหักมากเลย เล็กเฮงเล็กงามเก้าสิบเก้าพันกีบใส่คุ้มมาก
อืมหอมเนาะ
ซื้อไปใส่นะคะสิ ผู้จะได้รักได้หลง
อืม <laughs>
ใส่ละกะมานได้ทุกคน
เออเบิดเดือนนี้สิสั่งนำ เบิดเดือน
ใส่ละกะมาน
เบิดเดือนแล้วเอาตัวนี้มาให้เลยเด้อตัวอันตัวทาตะบิดค่ะ
ค่ะได้พี่บอสโอเคกินจอนสันจอนสัน
กินยัง เดินสั่นเออเออเบิดเดือนนี้เด้อ
ตอนนี้กับ โอเค
ห้องเงินกัน
โอนเงินกันโอ้ยน้ำปั่นเจ้าหาจอกซองจอกก็ได้
โอ้ยยามฝนมันขายยากเลยใช่ไหม เอ๊ยยังอีกจักมือหามือ
เออ เอ้ยใส่ปะใส่เอา
สองสี่ห้าเออให้วันที่สามสิบเอามาให้โลด
เออ
อืมเอ้าเอาคือต้องมาวันที่สามสิบ
เอาสิ้นเดือน
เออสิ้นเดือนเออ
สิ้นเดือนดีเพิ่นว่า
บอกเพิ่นว่าสิ้นเดือนเด้
เออ
หามีผู้ส่งเงินมาให้
อ่ะ
เออ
อืมหอมหอม
เดี๋ยว ไอ้ซุปบานาเพิ่นมักกินปั่นเผือกเนาะทุกคนเพราะว่า <laughs> ไปเห็นมื้อนะเพิ่นกินข้าวแล้วเนาะ
เออมันกินแต่บันเผือกได้เพิ่นน่ะ
เพิ่นเออเพิ่นซื้อปั่นเผือกไปหลักกินอยู่ห้องอ้า
เออ
<laughs>
ก็เลยได้เห็นอ่ะปั่นเผือกไปเพิ่นจอกนึง
เกือบปั่น
หอมอีหลีเนาะ
น้องสาวเลี้ยงเด้อทุกคนแบบ
โอ
กำไรน้ำหอม้แล้วก็เลี้ยงอ้าย
โหขอบพระคุณเนาะ โอ้
โอ้มันบอก
คุณนุ่นเสเจดินหน่อย
น้องสาวเลี้ยงหรืออ้ายเลี้ยงนี่
น้องสาว
น้องสาวเพิ่นว่ามื้อนี้
เออ
น้องสาวเลี้ยงมาแบบ
เป็นได้ขายน้ำหอมบ่แล้วเป็นเลี้ยงเนาะ
มาแบบฟรีๆ อืม เดี๋ยวพี่น้องห่านเจนิดหน่อยก็คือคือเก่าพี่น้องเอ้ยพวก
เก่าคือเดิม
อืมคือเก่าคือเดิม
แต่ว่าอยากเงียบเหงาหน่อยหนึ่งช่วงนี้ฝนตกหลายมือคนพี่น้อง
ใช่คือว่าอันเห็นแน่ ไอ้เชลมเอาคลิปลงว่าขายอันนะพ่อมยัง
ขายยังพิซซ่า
พิซซ่า
เออร้านหับร้านหับออเดอร์อาทิตย์ละเทื่อ
เออ โอ้คือเดียวว่านะ
อันร้านสาว เพิ่นหับออเดอร์มาแต่สวรรค์อาทิตย์ละเทื่อ
อ๋อขายแนวนั้นนะฮะ
หับอันสี่ถาดหนึ่งสี่สิบห้าพันอันเอียงก็
โอ้
วันวันจันทร์วันอังคารเพิ่นหับออเดอร์และวันศุกร์แลได้กิน
บ่ชุกเนาะเอาชุดนี้ได้บ่ชุดนี้
ว่าอันบ่ายวันศุกร์
บ่ชุกมันมื่นเนี่ยมื่นมื่นนี่แล้วบ่
บ่แม่นช่วงนี้เพิ่นบ่ได้หับซ้ำ
เออ คันคันบ่ได้บ่ครับแล้วบอกให้เด้อ
เออเอออันเพิ่น โตอยากได้ถาดหนึ่งบ่
แม่นซีน
แล้วสิอันทักบอกวรจิตบอกให้เด้อ
แม่นนะ
มื้อนั้นเพิ่นก็มามาอันซื้อเพิ่นมาพอดีร้านขายเพิ่นก็เลยซื้อกินมื้อน่ะบ่ละสายลมนะ
อืม อืมซีนซื้อให้ นางเอกช่องมากิน
ซื้อยัง
พิซซ่า
พิซซ่าเพิ่นว่าสิซื้อให้โตกินเพิ่นว่าเออเดี๋ยวอันเอื้อยสิทัก
เออ
อ่า
บอก ยามเพิ่นโพสต์ออเดอร์
อ่า
ให้วรจิตทักบอก
ครบคือเก่า เพื่อเว้ย
แม่เอาเผือกบ่หรือเปลี่ยน
เอา เอาปั้นนางๆก่อนเพราะว่า <coughs> เขาบ่ใส่หวานบ่ได้
เออ
นางๆเอาแต่ก่อนนาง
เอาอันนี้บ่ได้กินปั่น
ฮะ
เดี๋ยวบ่กินปั่นบ่
เออเอาออกก็ได้น้ำตาล
สิกินปั่นมื้อนี่
เอากินปั่นเถอะเด้เอาปั่นนางๆก่อนว่าข่อยบ่หวานบ่ได้ก็ได้
ปั่นบ่เออเอาอย่าง เออเออ
เอาเอาเผือกให้เราก่อนก็ได้
เอา
เนาะ
สรุปให้เรากินก่อนบ่
เออ
เขาสิกินยังวะอยากแนวแบบ
ว่าว่าเพราะข่อยบ่อยากหวานบ่ได้นะ
อันนี้อะไรคะ
สตรอเบอรี่
เออสตรอเบอรี่อ่ะเป็นปั่นสตรอเบอรี่ วันนี้กินปั่นสตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้ เฟลลี่อยู่ไสเดี๋ยวนี้คือบ่เห็นหน้าเห็นตาเดี๋ยวตอน
ใคร
เจ้าฮะ
เอาฮะเอากระลงไปเวียกคือเก่า
ไปคือเก่าอ๋อ
มันยามคน ช่วงนี้ยามคนอยู่ในผับ อ่ะเขาถ่ายเอา
อืม
ยามฝนคนก็อยากหลีเนาะ
หอม โอ้ใส่ให้มันบดไว้ๆหน่อยเด้อ
ยังยัง บ่จักสิใส่แนวใดมีแต่อาบเอาเด้อฮะใส่หยดใส่ประมาณสามหยด
นี่เนาะทุกคนมื้อนี้ กินปั่นสตรอเบอรี่
อืม
อ่ะเบิ่งบรรยากาศในภูมิป้าผู้สาวหนังเฮียน
มันนั่น มันเป็นลูกกิ้งไปนี่มันนานเบิดใจมัน
แม่เฮามีแต่
แม่นนะ
สีใจ
ทา เพราะว่าเฮาทาค่ะมีแต่ซองจุดเดียว
บรรยากาศ
เออ
ทานี่นี่
คันสีดนะเบิดไว้สีดนะอันนี้มันเป็นลูกกิ้งแล้วมันนานเบิด
อันนี้ทาคู่มือนี่ ได้แล้วทุกคน แซ่บ
ปั่นยังก็
ปั่นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ว่า
จักสกินตัวใดดิ
เต็มมือ
เจ๊กกี้สิกินตัวใดก่อน สองมือเลย
ผู้สาวผู้สาว
อืมสาวหน่อย
ผู้สาว
สาวนักเรียน
ผู้สาวน้อย ให้ผู้บ่าวจุ้งสวยปะ
ไอ้ลุง <laughs> ไอ้ลุง
อันนี้
พ่อพ่อ
<coughs> เขาก็เลิกโรงเรียนไปหน่อย
เรียกลุงได้ไหมเหรอ
อืม
บรรยากาศเลิกเฮียนทุกคนเด็กน้อยเลิกเฮียน
เป็นก็เป็นเวลาสี่โมงนักเรียนกำลังเลิกโรงเรียน
มีแต่ผู้สาวมาหนึ่งมาสอง
ใหญ่ไวเนาะ แซ่บแซ่บนัวๆน้ำกัน หวานบ่ เจ๊เพิ่นหมักกันหวานเพิ่นจัดให้หวานๆนะเจ๊เพิ่นเอาบ่หวานเด้อเจ๊เด้อ
โอเค
ขึ้นสมองเลย เขาไม่น่า
ดูแห้งมันขึ้นสมองได้
ไม่น่าเขาจะมากินอะไร ปลาปีโป้นะแซ่บเลย
ปั่นที่โป้อันใดอ้าวที่โป้ก็ปั่นบ่
อ๋อปั้นเลยเขามาแซ่บเขาเป็นบุญบุญเนาะ
อ๋อ บ่
แซ่บเลย
บ่เคยลองมื้อหน้าจังลอง
ปั้นปีโป้ใส่โซดาสูตรใหม่
บ่ บ่เราปั่นเขาใส่ยังสั่นเราปั่นนะ
มาปั้นให้เรา
ใช่เหรอ คือได้ใส่เครื่องปั่นหน่อยเนาะ ห่านเจ๊คือเก่าพี่น้องเอ้ย แบบว่า แบบว่าเครื่องเพิ่นบ่ค่อยลงบ่เจ๊คือว่าบางๆอยู่ตรงนี้
อันไหน
เครื่องนี่แหละ
เออบัตรลงบัตรบ่
อืมบ่ลงบ่บ่เนาะ
แล้วแต่แม่ค่ะ แล้วแต่แม่ค้ามือ
เออ เลือก หมก กินได้ตลอด <laughs> เราหมักชวนไปแต่ว่าบ่ได้มีเวลาไปกับเราจะเถื่อ
ส่งน้ำ
ทงหน้ากะมิดออก
บอยอยากได้แบบบรรยากาศยามแลงอ่ะนะเนาะ
หมดแล้ว
คนพันมันทะโต๊ะป่ะนี่นะ
อืม อืม
เออ
โอ้พี่น้อง ร้านเจนิดหน่อยอร่อยทุกอย่างไปได้คนใจสิบล้อแวะมาอยู่บ่
สิบล้อบ่ช่วงนี้บ่มีเด้
บ่มีบ่
ยามฝนบ่ค่อยมีลูกค้าปานใดดอก
อ๋อ
นอกจากยามแล้ง
อ๋อยามแลง
คันยามแล้งเลยมีลูกค้ามาแวะอยู่
มันอากาศมันร้อนเด้
ใน
คนก็กินน้ำเย็นหลาย
ช่วงนี้ยามฝนบ่ค่อยมีลูกค้าปานใด
อ่า
กลิ่นน้ำหอมป๊อ
เย็น <laughs>
กินน้ำมันก็หึงอ่ะ
โอ้ยฮ้อนนะทั่วแต่คือแต่ บรรยากาศที่ร้านเจนิดหน่อยโหป้อใส่เต็มขนาดเลยครับ
แถมให้เพิ่นวะ
ท็อปปิ้งก็หลายหก
ปอ
จุกๆไปเลย
เพิ่นแถมให้โอ้ขอบใจเด้อมันมานเฮงๆมันมานเด้อ
โอ้ ทีบก่อน
แซ่บ
ดูดแห้งบ่ได้ ดูดแห้งคือสมอง
ตำจอกตำจอก
โอ้สีฟ้า
คนละสีเลย
ไปคนละเรื่องแล้ว
อันสีสีนี่ค่ะต้องให้ไอ้ไซลมสีนี่ค่ะเนาะนี่ใช่
อืม อาเพิ่นมักสีนี่สบ่
สีนี่ต้องให้ไอ้ไซลม
อ่าแล้วมักสีนี่เนาะโอ
เออแล้วมักสีนี่ได้
้ย <laughs>
พี่มานั่งพี่
เสียก็หอมเลยเนาะ
โอ้ยยังโปรโมทกันน้ำหอมเนาะ
หอม
ยอหอม หอมหวานแบบ
ใช่
ว่าบรรยากาศพี่น้องตอนนี้กำลังเลิกโรงเรียน สี่โมงแรง อยู่ที่เส้นทางเลขเก้า
ลูกพี่มาเนี่ยใช่ใช่แทนโคโลนกันยังไงเนาะ
สวรรค์ เซโปน
ตามเข้าในประเทศท่าอาบเนาะ อาบเราแต่ละมือ
ทุกคนสั่นแล้วเนาะ อ่าว่ากับเบิดง่ายนะมันเป็น ย่างง่ายเลยเป็นส่วนเลยเนาะ กินนอกก่อนก่อน
เว้ยเนี่ยไปห้างปีไก่ไปเขาห้างปีไก่แบบป้ากินน้ำหอมแล้วไปขี่รถมาผมว่า
เขาจะว่าเมื่ออาบน้ำบดอาบเอาบดติ
แม่ค้าน้ำหอมเนาะ
บัวได้
แม่ค้าน้ำหอมก็ต้องแบบเนาะอ่าเอาเลยแหละ
มันก็ต้องกันให้ได้กินได้ก็คือเขาอันขายอันแล้วกินแล้วเขายังกินโชว์
เนาะกินมาเดี๋ยวผมเนาะได้กินปะ กินน้ำลายพอกินมาเลย <laughs> ว่าติดติดเหรอไม่แทนเจอติดเหรอ
มันแห้ง ย่างเลย
แมลงแมลงพลันรับ
<laughs>
มาลูกมาอันนั้นเลยเมาน้ำหอมว่ะ
ออกง่ายๆจะไม่ได้ออก
ออกตอนนี้ไปส่งน้ำหอมบ่นางนาง
เจ้าอ่ะ
บ่เซานาง
แมน
ส่งทางใดบ่เนี่ย
แมลงแมลงมีออเดอร์สิบสี่หลอดทุกคน
โอ้โหปังขนาดนะ
ไปส่งฟังแฮง
เป็นฟังและเป็นฟัง
โอ
ไปส่งให้ผู้บ่าวมาแรง
้ โอ้เจน้ำหอม
ไปส่งให้ผู้บ่าว
ขายน้ำหอม เอามาคราวเดียวกับเบิดเลยเนาะ
แมนว่านี่เอามาสิบแปดหลอด เบิร์ดค่ะ
เบิด โต
ลูกค้าลูกค้าแสนมาอยากได้ดีกับโบมีเบิร์ดแล้วมีแต่สั่งมาหอบใหม่มาเนี่ย
อ่า โห ขายได้ขายดี
มาเป็นหอบเป็นหอบเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเขาต้องได้เก็บออเดอร์เด้ถ้าเขาเอามาหลอดหนึ่งสองหลอดมันก็เนาะค่าฝากเด้มันก็บุคุ้มไม่ได้ว่าออเดอร์แบบประมาณแบบเออสิบหลอดขึ้นเมื่อหรือว่าหกเจ็ดหลอดจ้ะเอามา
โอเค
แล้วก็เลาะส่งค่ะ
เอาพี่น้อง
อ้าผู้บ่าว
วอนยินเลย
เอาละพี่น้องคลิปของบสุกบ้านนี่พี่น้องมาถ่ายอยู่กับน้องนางเล็กน้อยพี่น้องเดินโดนพ่อกันตัวหนึ่งกับเจนิดหน่อย
บัดอันเบิดเดือนบัดโตได้ออเดอร์ไลน์โตจะเอามาให้เอื้อยก็ได้
มื้อหน้าพอกันใหม่
บ่ได้ว่าเบิดเดือนไม่ไม่ดอก
พี่น้องพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เบิดเบิดเดือนเลยอันได้ออเดอร์จะเอา
ว่าบ่สุขใจมาตลอดสำหรับคลิปนี้
ลูกค้ากันเหล็กแบบว่าเฝ้าอย่าใส่นะบางทีก็ทำได้แล้วก็ได้แล้วก็แบบมือสองมือทำตัวหนึ่งแบบสองมือแล้วก็ทำ
เอาขอลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
ปิดแล้วอ้าปิดแล้วทุกคนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีกหนา